สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งวันนี้เนี่ยเราจะมาขอบคุณทุกๆคนสำหรับหนึ่งล้านซับค่ะเย
เย้้ ขอบคุณอย่างเป็นทางการ
ใช่เราทำ YouTube มาถ้าตากล้องทำมาก็คือแปดปีแล้วนะคะปาเป้ยมาทำด้วยก็เจ็ดปี
ทำตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่ตอนนี้ก็สองพันยี่สิบสองก็แปดปีนะคะรวมอายุ
มาแปดปี
บางคนเขาก็อาจจะได้เร็วได้ช้านะคะแต่ว่าของเราเนี่ยเพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆเลยล่ะค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ Subscribe เราจนถึงหนึ่งล้านได้นะคะหลายๆครั้งที่ลงคลิปในช่องเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์แบบเมื่อไหร่จะล้านซับสักทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เมื่อไหร่จะล้านซับสักทีวันนี้เนี่ยเราได้ล้านซับแล้วแล้วเราก็ได้โล่ทองมาด้วย
ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูดีกว่าว่าโล่ทองจริงๆแล้วของจริงมันเป็นยังไง บอกตามตรงว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน
ไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยจับเห็นเห็นช่องคนอื่น มี
เคยเห็นในคลิป แต่ว่าวันนี้ อยู่กับเราแล้ว
อยู่กับเราแล้ว
ก็คือเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้แกะเลย ก็แกะเลยแล้วกันนะ
อ่ะโอเคแกะเลย แกะเลยอันนี้คือส่งมาจากที่ไหนอเมริกาเลยไหม
ใช่ อันนี้คือเราไม่ตัดต่อนะ เราจะ ยาวเลยนะ
เหรอ
อืม ให้มันดูจริงใจไง ดีปะ
<laughs>
<laughs> เรา เรียวๆเลย เอาเลย
เอาเร็วๆเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆเลยนะ
แกะยังไงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
<coughs> ส่งมาจากอเมริกาว้าว
ไม่แน่ใจว่าอเมริกาหรือเปล่านะ แต่คิดว่า
ส่งมาจากไหน
ไม่ไม่แน่ใจอะแต่ YouTube ก็น่าจะอเมริกาหรือเปล่า ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ
ไม่รู้เหมือนกัน โรงงานผลิตเขาอาจจะอยู่ที่เพื่อนบ้านก็ได้
เป็นไปได้ ชึบชึบชึบ
อ่ะ เคยเห็นเคยเห็นในในคลิปคนอื่นเนี่ยหลายช่องมากๆแล้วซึ่งมันไม่เคยถึงคิวเราสักทีเอาล่ะเราก็จะได้จับมันแล้วโห
เอ้ย โอ้โห โล่ทอง โอ้ มันดำปิดปีไง
เดี๋ยวแมบ
โอ้
โหสีทอง
โอ้
YouTube เขาก็บอกว่าหากเปรียบจำนวนผู้ติดตามเป็นจำนวนก้าวที่คุณเดินรู้ไหมว่าตอนนี้คุณเดินไปไกลแค่ไหนแล้วเดินมาไกลมากนะคะ
ไกลมาก แล้วก็มีบัตรขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นนะครับ อันนี้เป็นใบต่างๆที่เขามา
ไปประกาศเกียรติคุณ
ประกาศมา แต่นี่พระเอกของของเรื่องของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น โล่ทองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา
โล่ทอง
โอ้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 อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมให้เกียรติคุณ
ให้เกียรติ
ให้เกียรติคุณปอเป้ยเป็นคนถือก่อนนะครับว่า
ในกระดาษในในนั้นมีอะไรอีกบ้างอะตื่นเต้น
มีเขาแถมขนมมาให้หนึ่งอัน
อ่ากินเลยวิเหมือนผ้าเย็น
ก็ไม่มีอะไรก็เป็นพวก อันนี้แหละก็จะมี อ่า เรื่องของรางวัลมีโล่ทอง โล่เงิน โล่เพชรนะครับ ตรงนี้เขาจะ
โอ้ยโล่เพชรโอ้
มีใบมา โล่เพชรรู้ว่ากี่กี่กี่ซับ สิบล้านซับถึงจะได้โล่เพชร
จนตายอ่ะทำช่องกันจนตายอ่ะ
<laughs> แต่มีคนได้มาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็คือคนได้
ซึ่งมันไม่ใช่เราไง
รู้ได้ไงไม่แน่หรอกอนาคตคนดูก็อาจจะเห็นใจเราก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเงาเหมือนกระจก
อ่ะช่วยโชว์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
นี่นะคะโล่ทองผู้ชมเนี่ยเขาเลิกตื่นเต้นไปนานแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเขาเห็นช่องอื่นมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ที่พิเศษก็คือช่องเราได้สักที
ได้ทีแต่ว่าตอนนี้นะครับ
ได้สักที
มันใหญ่จริงๆนะใหญ่เลยอ่ะ โอ้นี่นะ
อืมนี่มันสีทองแดงไม่ใช่เหรอ
ก็ถือว่าโล่ทองไง
โล่ทองไง นี่ทองจริงปะ
ทองไม่ใช่ทองจริงน่าจะเจ๊งนะครับแจกให้ทุกคนขนาดนี้อ่ะก็มีชื่อช่องของเรานะครับตรงนี้ก็เขาเขียนว่า TheycallmeMeaow นะเห็นไหมมันสะท้อนนะ
สะท้อน
สะท้อนอ่ะ TheycallmeMeaow นะครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับ
บังเศร้าจู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้ก่อน ปึ๊บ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 อ่ะตรงนี้กันอ่ะ อ่ะคุณแบบเป้ยเมียจะบอกกับแฟนๆมั้งครับเรื่องของที่เราทำช่องกันมาจนครบหนึ่งล้าน
อืม
subscribe ตอนนี้นะครับ
เราก็ทำช่องกันมาค่อนข้างนานเลยทีเดียวแหละแปดปีก็เกือบเกือบสิบปีแล้วแหละเนาะบางคนน่ะ ยังทำมานานกว่าอายุของผู้ชมบางคนด้วยซ้ำขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามอยู่ขอบคุณทุกคนที่บางครั้งอาจจะห่างหายไปบ้างแต่ก็กลับมาดูบ้างเป็นบางครั้งดีใจที่ได้เป็นความทรงจำดีๆส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะได้ดูหรือไม่ได้ดูก็ตามทุกคนก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ล้านซับในวันนี้นะคะเรายังอยากจะทำช่องให้ดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปอยู่แล้วก็ ยังเป็นความสุขของเราอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่เป็น ลมใต้ปีก
ผมใต้ปีก
<laughs> เป็นลมใต้ปีกเป็นคนที่คอยพยุงช่องของเราแล้วก็ support เรามาตลอดขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ ส่วนผมนะครับก็
ตากล้อง
ทำ ทำช่องมาประมาณแปดปีแล้วนะช่วงตอนแรกที่ทำอ่ะก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราจะทำแบบเหมือนแบบเก็บไว้เป็นความทรงจำเกี่ยวกับเรากับกับเซาหลินไว้เกี่ยวกับแมวเกี่ยวกับเซาหลินอะไรตอนแรกๆเนี่ยที่ทำก็เผื่อเงาๆเงี้ยก็กลับมาดูคลิปเก่าๆอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่า
อื ม อืม
ทำไปทำมาก็มีเริ่มมีแฟนคลับเริ่มมีคนติดตามขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจริงจังอ่าแล้วก็ชวนบอกเป้ยทำทำแบบจริงจังแล้วก็เริ่มมีพวก
อ่า
แฟนๆน้องๆนะครับมาติดตามกันแล้วก็ ถือว่าเป็นช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมี มันจะมีช่วงระยะเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆเลย
ใช
นะที่ทำกันมาแล้วก็ถึงแม้แต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันมันอะไรอะไรมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับเช่น
่
อาจจะมีคนดูน้อยลงหรือว่า
ลงคลิปไม่ถี่เท่าเมื่อก่อนแล้ว
ใช่แล้วก็มีเรื่องของ อ่าปัจจัยหลายๆอย่างที่มันแตกต่างจากเดิมไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถึงแม้จะคนดูจะน้อยลงแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจก็คือผมอ่ะผมผมยังทำอยู่แล้วผมก็แล้วผมก็ไม่เลิกทำด้วยแล้ว และสิ่งนี้นะครับมัน มันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า ยังมีคนที่เห็น คุณค่านะครับคุณค่าในสิ่งที่ผมทำนะครับ ผมเหนื่อยมากแต่ว่าผมก็ไม่หยุดทำนะครับ ขอบคุณจริงๆครับผม ขอบคุณ แมวทุกตัวในบ้านขอบคุณคนดูขอบคุณทุกคนนะครับที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมทำมาตลอดนะครับและผมก็ไม่หยุดทำและสัญญาว่าผมจะดูแล น้องแมวให้ดีนะครับแล้วก็จะทำคลิป ช่องต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะสมัยแกเก่งมาก
โอ้ดราม่าเฉย
ค่ะ
<coughs> ขอบคุณครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง TheycallmeMeaow นะครับแล้วก็จะมีความน่ารักน่ารัก ของน้องแมวบ้านนี้ให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ดีที่สุดครับผม
สู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้ว เย่ <laughs> อ่ะเขาจูมันจะพูดไหม <laughs>
ครับ